สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อแลงค่ะทุกคนกำลังสิเข้าบ้าน มาพ้ออันนี้ค่ะทุกคนค่ะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ สุเทื่ออยู่ทงไฮ่ทงนาเหมียวบ่เคยเห็นเลยเด้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จักโมงแล้วนี่ฮึเบิ่งก่อนห้าโมงกว่าๆค่ะทุกคนห้าโมงกว่าๆนี่เด้อจังแม่นสิแล้งรึสิหยังน้อพี่น้อง ปรากฏการณ์แบบนี้เหมียวบ่เคยเห็นมาก่อนอีหลีค่ะ ก็เลยสิมาถามอั่นไทพี่น้องนี่ล่ะว่ามันคืออิหยัง นี่เด้ค่ะ แมงกะเบี้ยแหม อืม แมงที่อั่นแมงปอเออแมลงปอ แมงบี้แมงบี้เนาะบ้านเฮาเอิ้นแมงบี้ นี่แหมหลายหลายค่ะซุคน เงยหน้าขึ้นว่าแม่นเสียงมิมบัดใดแท้นี่แหมเหมียวเลยอยากรู้ว่ามันอิหยังคือมันสิแล้งคือฝนสิตกหนักคือจั่งใดซั้นเดะ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าจั่งใดน้อนี่เนาะรึแม่นแนวบ่ดีรึจั่งใดซั้นเดะบ่เคยพ้ออีหลีค่ะ เทื่อแรกเลยที่เห็นคักๆแบบนี้ค่ะ ซุเที่ยก็มีตั้งแต่อั่นเห็นเขาบินเจิดไปเจิดมาเวินไปเวินมาซื่อๆเงยหน้าขึ้นเอ้ามาเป็นจั่งซี้น้อฮ้วยซั้นเดะเบิ่งขี้ฝ้าก็งามงามค่ะพี่น้องเอ้ยมื้อคืนฝนก็ตกพอเอาเจาะนี่ล่ะตกน้อยๆค่ะ ตกน้อยๆข้าวก็สิตายแล้งแล้ว โอ้ <laughs> ทางใดฝนตกก็บอกก็กล่าวกันแหน่เด้อบอกมาตกทางขอนแก่นแหน่เด้อจ้า นั่นเริ่มห่างแล้วค่ะ บินไปไสล่ะบัดนี้จักหน่อยก็สิแม่นนกปากห่างเด้ค่ะยามมื้อแลงจั่งซี้ซุมื้อสิแม่นนกปากห่างค่ะ แต่ว่ามื้อนี้นี่เห็นแมงกะบี้ค่ะ แมงกะบี้ บินวนอยู่สาละวนอยู่คือแม่นหาหม้องอยู่รึจั่งใดซั้นเดะคือจั่งตอนสอนคือบ่เห็นแมงละงำเพิ่นมาแต่ไส <laughs> อันนี้ก็สิเกิดจากแมงละงำล่ะค่ะนี่เนาะเขาเจ้าพาว่าเดะแมงละงำแล้วก็กลายมาเป็นแมงเหี่ยว แล้วก็กลายมาเป็นแมงกำบี้ค่ะ ผู้ใดรู้จักก็เว้าก็บอกกันแหน่เด้อค่ะ ปรากฏการณ์แบบนี้บ่เคยพ้อมาก่อน เอาส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า